สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่า บ้านโศกแมวนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม อยากจะพา เอฟ ซี ทุกท่าน นะครับ มาดูศาลาวัด ในยุค เก้าสิบ นะครับ ผู้ที่มีอายุประมาณสัก สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ลงมาเนี่ย จะคุ้นเคยกับศาลาวัดแบบนี้ แต่เด็กๆรุ่นใหม่นะครับ ก็จะไม่ค่อยได้เห็นเนื่องจากว่ายุคสมัยการเปลี่ยนแปลงของ พุทธศาสนาโบราณวัตถุศาสนสถานต่างๆในวัด จะเป็นศิลปะแบบใหม่ศิลปะแบบเก่าจะเป็นอย่างไรวันนี้เราอยู่ที่บ้านย้อมพัฒนาตำบลชะโนดอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับผมสามารถพูดได้ว่าศาลาแบบนี้เหลือน้อยเต็มทีแล้วครับวันนี้ ก็เป็นโอกาสดีนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ ตามมาเลยครับ ครับ เอฟ ซี ศาลาอย่างที่ผมบอกก็คือ อันนี้ยังมีการซ่อมแซมไปบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีทางขึ้นอยู่สามทางก็คือซ้ายขวาแล้วก็ด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็จะปิดนะครับจะปิด บางหมู่บ้านจะใหญ่นะครับพอขึ้นไปบนที่พระอยู่ก็จะยกสูงขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นเสาไม้แต่ว่าชั้นเดียวก็ไม่เชิญครับเป็น ครึ่งชั้นนะครับยกยกพื้นสูงขึ้นมาหน่อยนะครับผม เอ่อส่วน ที่วัดบ้านย้อมตอนนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงนะครับเปลี่ยนแปลงไปนิดนึงแต่ก็ยังมีเค้าโครงเดิม ให้เห็นอยู่นะครับเนี่ย นะครับถ้าเป็นเดี๋ยวเรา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 ถ้าเราดูข้างล่างใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเสา เสาเดิมๆนะครับแต่อันนี้เสาตรงนี้มีการบูรณะไปส่วนหนึ่งแต่ยังคงเดิมแบบเดิมไว้นะครับถ้าเป็นที่บ้านของบ่าวนิดเผาไทยขาที่สุกแมวเนี่ย จะหลังใหญ่ นะครับแต่ตรงนี้น่ะ ได้ยกไปไว้ข้างๆแต่ก็ยังมีรูปร่างเหมือนเดิมอยู่นะครับตอนนี้ทำเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเผ่าไทยขา นะครับตรงนี้เห็นไหมครับถ้าพอเราขึ้นไปข้างบนนะครับนะ เราขึ้นไปข้างบนเนี่ยบันไดจะเป็นแบบนี้ พอเราขึ้นไปข้างบน เห็นไหมครับ เอฟ ซี ก็ จะเป็น พระพุทธรูปนะครับแบบนี้ และตรงที่พระท่านเวลานั่งทำพิธี ก็จะอยู่ข้างบนอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ นะครับนี่ เวลาเรามีพิธีกรรมต่างๆนะครับก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลย นะครับ ดูครับ เก่าแก่นะครับไม้บางตัวก็ หมดไปแล้วนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงอีกทางหนึ่งได้อย่างที่ผมบอกนะครับนี่ทางลง นะครับ แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งบันได นะครับ ตรงนี้ นะครับนี่ เป็นบันไดสามทางอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็มีการต่อด้านหลังอีกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะประเก็บ เก็บพวกค้อง นะครับ เก็บค้อง เก็บโปง เก็บระฆัง นะครับ อันนี้คือโปงนะครับนี่ เวลาเขาเคาะเคาะอย่างนี้นะครับ นี่ เห็นไหม เอฟ ซี นี่ กองก็จะตีกันตรงนี้ นี่ นะครับ ก็ เป็นการแบบว่าตรงข้างหลังนี่เพิ่มมาใหม่ครับ เอาไว้เก็บ สิ่งของ เอาไว้เก็บพระ นะครับ ข้างล่างครับ เอฟ ซี หาดูยากครับ ทุกวันนี้หาดูยากแล้ว นะครับ ก็ให้ดูถึง เขาเรียกว่า วัฒนธรรมเก่าๆนะครับ นี่ ศาลาสุขใจ ศาลาสุขใจครับ เอฟ ซี อ่า นะครับ ส่วนข้างๆก็กำลังสร้างโบสถ์สร้างวิหาร นี่ ไงบ้างครับ ศาลาหลังนี้ถึงแม้ว่าจะมีการบูรณะกันนะครับ ก็ยังมีโครงเขาโครงเดิมไว้ถึงศาลาในยุค เขาเรียกว่ายุค เก้าสิบ กันแล้วกันนะครับ เด็กๆจะทราบนะครับ อารามต่างๆทุกวันนี้จะไม่ค่อยเห็น วันนี้บ่าวนี้ก็มีโอกาส ได้มาถ่ายทอดให้ เอฟ ซี คนรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ รุ่นหลังๆได้ชมว่าวัดแบบนี้ศาลาแบบนี้ยังมีหลงเหลือให้อยู่ให้เห็นได้อยู่ นะครับท่านไหนอยากดูอยากมาสัมผัสนะครับ ก็อยู่ที่บ้านย้อมพัฒนา ตำบลชะโนดอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ